สวัสดีค่ะ พบกับช่องย่าอชิ กกอกนะคะ วันนี้ย่าอชิก็จะมารำให้คุณ พันทิศนะคะ คุณ
เอ๊ะไฟตัวนี้ทำไมบ่เห็นติดเลย
พันพีชคุณอานิตา คุณอลิสา แล้วก็คุณ อนวัฒน์
พอลูบๆมันก็ติดแล้ว
ก็จะมี ย่าอชิน้องน้ำมนต์แล้วก็ ยายจำลองค่ะ แต่ว่ายายจำลองให้น้องเลมา รำแทนนะคะ แล้วก็มีก๋วยเจ๋งค่ะ
ช่วยบอกหอมหน่อยกันแล้วกันครับผมยังสนุกสนานเหมือนเดิมเลยผม ไม่ซีเรียสครับผม ยายที่กำลัง ขอพรจากองค์ปู่นะครับ
ฮะ รอบแรกเลยสามคนเนี้ย
หาอะไรมาอังด้วย คุณกำลังนิดนะครับ
วันนี้ก็มีฝนตก
โอเคเดี๋ยวแอนขอเปลี่ยนมุมกล้องก่อนนะคะ
ที่ผมแสนกว่าแล้วนะครับ
คือเป็นไข้แล้ว
ค่อยจะผูแล้ว
นี่เขารำรอบแรกเลย
เอาเหลือจากแสน
เอาทำไมไม่ใส่หมวกล่ะ เอาเบอร์นี้เอาเบอร์ที่ปิดผมเอา
เอาวันหนึ่งนะ ใช่เหรอแหละ
เออรอบสองพลอย พลอยไปเฮ้าผมทาไปเฮ้าผมทากับเอยเบนไปเลยเอยเบนละเฮาอยู่บอก ก็จะมีน้องปาล์มด้วยนะคะ ส่วนน้องปาล์มจะ special ค่ะ ฮะ น้ำมนต์อ่ะสองรอบแต่ว่าเจ๋งกับเลอะหนึ่งรอบ
ไม่รอบดีกับอีกรอบนึงใช่ไหม
ใช่ใช่ นี่เรามีน้องพลอย รำแค่หนึ่งรอบ เพลง
ไม่เอาลูกอันนี้ไม่เอา
เน็กเน็กเน็กเบน
ไม่ไปบอก ดีเจน้อย
ได้ไหม
ผ่านไหม
เบา
มันเดินมันเดิน
นำโดยผู้เก่ง
ได้บอกเสียง
ดินอยู่ป่ะพลอย
เฮ้ยมือนี่เอาอีกแล้ว
จำเรา
ดินจะยัง
คน
เน็กเฮอเนี่ย
อ้าวเป็นซาวซะแล้วบาด
เอา
เราเศร้ากันนะครับเอา20
สาวอีคัก
ซาว เราไม่เอาซาวเราเอา20
มันนี่เป็นบัวล่ำ
ฮะ ไม่ได้คักๆเลยวะ
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชูให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตาปกป้องคุ้มครองเถิดนา ด้วยเทพเทวา ให้มา บันดล ท่านเอ๋ยมือประนมนอละแม่นย่อบายบูชานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละแม่นทรงอยู่ ไทยบ้านนั่นละแม่นอยู่เย็น สู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย ท่านเอ๋ยผู้ที่มานอละแม่นกราบคม ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดนอให้เพิ่นฮับหู สมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้อ กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้นหมดยากทุกความกังวลขจัดปัดคนไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮาเนาะละเมนทินนี่กกตูมดงหลวงนันทาน บุกดาหารเนาะละเมนเมืองนี้มีแท้ตั้งแต่สิ่งดี เมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย เจ้าเอ๋ยลัตนาเนอผู้ลำลอง แต่งก่อนนอเจ้าไหว้ผู้ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่ สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดัง หมอลำสายทำปูเอ๋ยหมอลำสายทำปูเอ๋ยปูเอ๋ยละปูเอ๋ยปูเอ๋ย ท่านเอ๋ยอสิลำโนละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกทาน มีความสุขโนละแม่นทุกทาน เงินล้านนั่นละแม่นล้นถึง รวยสินรวยทำนำเด้อรวยสินละรวยทำนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ
ก็จบไปแล้ว